สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม้มงคลความเชื่อและสาระดีๆนะคะ จากช่องชินชินหวานจังค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีไม้มงคลนะคะที่ชื่อของเขานั้นน่าปลูกเลี้ยงมากๆเลยนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ ประจำบ้านนะคะที่ต้องมีนะคะ เพราะว่าเป็นสง่าแก่สถานที่ปลูกค่ะ ซึ่งมีมานานแล้วนะคะที่คนโบราณนะคะ นิยมปลูกไว้ติดบ้านกันค่ะ ค่ะ และต้นนี้นะคะก็มีชื่อว่าต้นมหาเศรษฐีค่ะ หรือว่านเขียวหมื่นปีนะคะ แค่ชื่อของเขานะคะก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้มงคลนะคะ ทั้งยังมีลวดลายนะคะที่มีสีสันที่สวยงามแปลกตาด้วยค่ะ ก็เลยเป็นกระแสนิยมนะคะที่ใครๆก็ต้องมีไว้ประจำบ้านกันเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีความเชื่อดีๆแล้วนะคะ เขาก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาฟังความเชื่อกันก่อนนะคะว่าว่านเขียวหมื่นปีนะคะ ก็มีความเชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรีค่ะ ซึ่งก็เชื่อกันว่านะคะ จะทำให้ผู้ที่ปลูกเลี้ยงนะคะ มีอายุยืนนานค่ะ และก็มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าว่านขันหมากค่ะ แล้วก็มีชื่อพระราชทานนะคะว่าแก้วกาญจนาค่ะ จากในหลวงรัชกาลที่10นะคะ มีความสวยงามมากๆนะคะ ก็จัดได้ว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับค่ะ จีนกลางนะคะ เรียกว่าว่านเหนียนชิงนะคะ ซึ่งชื่อแต่ละชื่อนะคะ ก็มีความหมายที่ดีนะคะ แล้วก็มีความหมายถึงการมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ ซึ่งลำต้นก็จะกลมๆนะคะ รากของเขาจะออกตามข้อเลยค่ะ ทุกส่วนของเขานะคะ ทั้งใบทั้งต้นนะคะ ก็จะอวบน้ำหมดเลยค่ะ ใบของเขาจะสีเขียวนะคะ แกมสีเทา มีลวดลายเป็นสีออกสีเทาขาวๆนะคะ ใบเรียวยาวค่ะ ปลายแหลมนะคะ ลายเส้นของใบนะคะ ก็มองคล้ายกับขนนกนะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็มีได้หลายวิธีนะคะ มีทั้งปักชำเพาะเมล็ด เพาะเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็วิธีการแยกหน่อนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็นิยมทำกันมากที่สุดเลยค่ะ เพาะง่ายแล้วก็ ปลูกได้เลยนะคะ เป็นพันไม้ที่ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะ ชอบแสงแดดรำไรแล้วก็ชอบความชื้นมากๆเลยค่ะ ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ ก็ใช้ดินร่วนนะคะ ผสมกับขี้วัวนะคะ ให้ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ ให้เราสังเกตว่าดินมีความชื้นไหม ถ้ามีความชื้นเราก็ รดน้อยครั้งนะคะ ค่ะ และเขาก็มีสรรพคุณทางยานะคะ ซึ่งรากของเขานะคะก็เป็นยาเย็นนะคะ ถอนพิษไข้ได้นะคะ แก้อาการไอ แก้ไอหืดหอบค่ะ แก้พวกเจ็บคอนะคะ คอบวมอักเสบ หรือแก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบได้นะคะ ใบของเขานะคะก็ใช้สำหรับพอกแผลสดปิดแผลพวกฝีบวมช้ำนะคะ พวกแมลงกัดต่อยหรือสุนัขหรืองูกัดได้ค่ะ ส่วนต้นของเขานะคะก็ใช้เป็นยาทานะคะ บริเวณที่ถูกสุนัขกัดหรือข้ออักเสบนะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกค่ะ และเขายังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เราสามารถปลูกในบ้านเพื่อสร้างบรรยากาศในบ้านของเราให้สดชื่นได้ด้วยค่ะ ประดับตกแต่งบ้านเรือนของเรานะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่บ้านของเรานะคะ ต้นมหาเศรษฐีนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็หามาปลูกติดบ้านกันไว้นะคะ ซึ่งราคาในท้องตลาดนะคะ ไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพันไม้ที่ปลูกและเลี้ยงดูง่ายขยายพันธุ์ได้เร็วค่ะ ก็เอาไว้พิจารณากันดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ